เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ช่องช็อกโกแลตนะครับซึ่งเป็นช่องใหม่ของพี่โก้เลยนะครับช่องเก่าของพี่โก้คือช่อง socyber นะครับสำหรับช่องนี้ฝากน้องๆช่วยกดติดตามช่องใหม่กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาเล่น Roblox Map Fisch นะครับซึ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ ตอนนี้หลายคนยังงงกันอยู่นะครับว่าอีเวนต์ทำไมมันไม่เปิดสักทีนะครับ และของฟรีมันอยู่ไหน bubble ฟรีมันอยู่ไหน วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปหา bubble ฟรีตัวนี้นะครับ และพร้อมกับไปเคลียร์ปลาใหม่ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งเป็นปลาที่สุดยอดทั้งนั้น และ bubble ก็เป็นแบบ limited นะฮะ คล้ายๆกับของหิมะเลยนะครับ อันใหญ่แล้วด้วยสวยงามนะครับบอกเลย โอ้ใครเห็นก็ใครก็อยากได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากน้องๆช่วยกดติดตามนะครับผมให้พี่โก้หน่อย และอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวพี่โก้สอนให้จัดเต็มทุกอย่างจนได้ตัว bubble นี้แบบฟรีๆเลยนะครับ รีบเลยนะฮะ limited นะฮะอีเวนต์นี้มาเลยครับผมไป let's go ครับผม วันนี้เราก็ไปกับชาวแก๊งนะครับ อันดับแรกให้เราไปหา Grand Reef นะครับในมหาสมุทรตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเกาะลับในเกมนี้นั่นเองเอ้ยเกาะลับมาแล้วอ่ะยังไงใน blox fruits นะโอเค มาดูครับผมคราวนี้นะฮะซึ่งเกาะลับตรงนี้นะครับจริงๆใต้น้ำนะครับผมมันจะแบบว่ามีของแบบอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ ซึ่งจะเปิดในอีเวนต์ต่อไปนะครับ แน่นอนมีเบ็ดให้ทำกันอย่างแน่นอนนะฮะเบ็ดใหม่ใครๆก็รอนะครับโอเค อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเคลียร์ปลานะครับในเกาะนี้ก่อน ซึ่งเกาะนี้นะครับมันจะมีเกาะเล็กประมาณ 4 เกาะด้วยกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม โอเค มาครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยว เราลงไปครับผมด้านใต้ลองดูครับ เห็นว่านะ ใต้นี้นะครับเป็นเมืองบาดาลใต้น้ำแบบโคตรใหญ่อย่างในเรื่องวันพีซโอเค กลับมาเรื่องหลักของเราดีกว่านะครับ การเคลียร์ปลานะครับ เราจะกดที่ปลาถาวรแล้วก็กดที่ Grand Reef นะครับ ซึ่งจะมีปลาทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวมาดูวิธีการเคลียร์ครับผม อันดับแรกนะครับ ผมจะใช้เบ็ดเมกาลูดอนนะครับ หรือว่าเบ็ดเขี้ยวเมกาลูดอนนะครับ ในการตกนะครับแรกๆเลย หรือเรามีเบ็ดที่มีโชคเยอะที่สุด หรือว่าใส่เหยื่อบวกโชคอะไรแบบนี้นะครับผมลงไปก่อนเพื่อเคลียร์ปลา mythical ก่อน ซึ่งปลา mythical เนี่ยนะครับผมในนี้เนี่ยมันจะลดความคืบหน้าถึง 75% เลยนะครับ แนะนำให้ใช้เหยื่อนะครับ หรือเบ็ดที่มี resilience หรือว่าการควบคุมเนี่ยนะครับ การลดการดิ้นเนี่ยสูงนะครับผมนะก็จะได้ปลา แบบง่ายๆเลยนะครับ mythical นี่ออกตัวแรกๆเลยถ้าใครมีแบบเบ็ดเดฟนะครับเบ็ดวิญญาณนะครับเบ็ดเมกาลูดอนนะครับหรือว่าจะเป็นเบ็ด Heaven นะครับหรือเบ็ด King เบ็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่แบบมันควบคุมดีนะครับ แล้วก็โชคเยอะด้วยนะครับ Trident ก็น่าจะได้อยู่นี่ปลาตัวที่2นะครับผมมาแล้วปลานกแก้วนะครับ ก็เป็นปลาที่แปลกดีนะโอเคครับ เราเคลียร์ไปได้เรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนเบ็ดนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เบ็ดอันเนี้ยนะครับโชคอ่ะมันจะเยอะไปนะครับและถ้าเราเปิดออโรรานะครับยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับโชคมันก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะครับอันต่อไปผมจะเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อระดับล่างนะครับจำพวกเฟกซูเปอร์เฟกนะครับจำพวกเกล็ดอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะให้ได้ปลาตัวเล็กนะครับทดลองดูก่อนนะครับและมันก็เป็นไปตามนั้นจริงนะครับผมถ้าเราลดเบ็ดนะครับลดเลเวลของเบ็ดลงนะครับผมเราก็จะมีโอกาสได้เฮ้ยเมกาลูดอนมาอย่างไหน <laughs> ตกใจหมดเลยโอเคไม่เป็นไรนะครับต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นเบ็ดวิญญาณบ้างนะครับเพราะว่าขาดตัวนี้อยู่นะครับก็เบ็ดวิญญาณไปทางค่อนข้างโชคก็ เขาเรียกว่าอะไรกลางๆไปยังสูงเลยแหละนี่มาถึงก็ตกได้เลยนะครับเบ็ดวิญญาณมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าวิญญาณของเราเนี่ยเก็บปลามามันก็จะสุ่มเก็บปลามาให้เราด้วยนะครับทำให้แบบเคลียร์ปลาเนี่ยได้เร็วนะครับซึ่งพี่โก้ชอบในการใช้ในการเคลียร์ปลาของแต่ละเกาะนะครับผมอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะเหมือนตกคนเดียวเหมือนยืนตก2คนอะไรประมาณนั้นนะครับโอเค ความคืบหน้านะครับของเบ็ดวิญญาณเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถ้าดีนะครับไปรี status นะครับผมมาหรือว่าไปรี ability มานะครับผมเป็น resilience ก็คงจะดีนะครับจะเคลียร์ง่ายเข้าไปอีกนะครับในกรณีนะฮะโอเค ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ27กิโลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเค27หรือ20,000กิโล <laughs> โอเคมาเหลือ3ตัวแรกนะครับคราวนี้พอเป็น3ตัวแรกนะครับเดี๋ยวพี่โก้ก็จะสุ่มตกนะครับก่อนนะครับ กับเบ็ดเดฟนะครับเบ็ดเดฟก็ยังออกอยู่นะตัวที่3นะครับนี่ 8.4 กิโลครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาเบ็ดที่กิโลต่ำลงเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้ปลานะครับเลเวลแรกๆนะครับเราไม่ต้องเอาปลาแบบ mid ก็ได้เอาแบบเลเวลแรกๆเลย1 2นะครับโอเคไป พี่โก้จะใช้มาเป็นเบ็ดไม้นะครับซึ่งเป็นเบ็ดฟาร์ม EXP นะครับในการตกปลาตัวที่2นี่เรียบร้อยขึ้นมาซึ่ง 1.4 กิโลเองนะครับคือแบบใช้เบ็ดเริ่มต้นในการตกยังตกได้อะน้องๆพยายามลดลงไปนะครับและพี่โก้ไม่ใช้เหยื่อแล้วพอตอนหลังนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวลองสลับเป็นเบ็ดออโรราในวันที่ไม่มีออโรรานะครับถ้าใช้เบ็ดออโรราในวันที่ไม่มีออโรรานะครับมันก็ติดออโรราเหมือนกันแต่มันมีโอกาสติดเป็น ปลาเล็กนะครับผมปลาเล็กนะฮะอันนี้ติดออโรราถือว่าปลากลางๆอยู่ ไปทางค่อนข้างเล็กเลยเห็นไหมนะครับต่อไปครับไปตกกันต่อนะฮะรอบนี้มาไหมปลาตัวแรกนะครับเหลือตัวสุดท้ายแล้วน้องลดเบ็ดลงมาเรื่อยๆนั่นไงนะฮะอย่างที่พี่โก้บอกหรือเปล่าเนี่ยมาเรียบร้อยนะครับให้ตกในคืนวันที่ไม่เป็นออโรรานะแต่เราจะใช้เบ็ดออโรราขึ้นเรียบร้อยครับตัวสุดท้ายนะฮะเคลียร์เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสมุดปลานะครับผม ของเกาะใหม่นะครับ Grand Reef นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับเวลาเคลียร์เสร็จจะเป็นยังไงนะครับและรับ bubble ยังไงนะครับโอเคหลังจากเราเคลียร์เสร็จนะครับกดมาเลยนะครับมันก็จะขึ้นเสียงเพลงประมาณนี้เลยโอ้ย เบสไตรี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาโอเค จากนั้นให้เรามาที่กดมาที่ bubble นะโอเคเดี๋ยวเลื่อนมาดูนะครับว่าได้ bubble จริงหรือเปล่านะฮะฟรีๆนะฮะฟรีๆคลิปนี้ก็มาบอกกันแล้วฝากน้องๆช่วยกดติดตามหน่อยนะครับเดี๋ยวมีอะไรฟรีต่อเดี๋ยวพี่โก้มาบอกต่อแน่นอนนะครับพร้อมกับ trick เด็ดๆนะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะฮะและอย่าลืมกระทืบไลค์ให้พี่โก้ด้วยได้มาเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเลือกเบ็ดที่ทรงคุณค่าเนี่ยในการตกซะหน่อยเอาเป็นใน Heaven แล้วกันนะครับผมเบ็ดล่าสุดนะฮะเบ็ดแห่งสวรรค์นะครับผมมาโอเค ไปครับ นี่ไง มาเรียบร้อยแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับบอกเลยเป็นลูกแก้วมาแต่ไกลนะครับซึ่งเป็นลูกแก้วเมืองมาดาลนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเบ็ดใหม่มานะครับเดี๋ยวพี่โก้รีบลงคลิปเลยนะครับให้น้องๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม